จับตาไปที่ประเทศแคนาดานะครับผู้นำของแคนาดาจัสติน ทรูโดจริงๆก็ลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแล้วดังนั้นมาจับตาดูว่าที่ผู้นำคนใหม่ของแคนาดานะเขาจะทำอย่างไรท่ามกลางสงครามการค้าที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสหรัฐอเมริกานะครับไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
จับตาไปที่เขาคนนี้นะครับมาร์ค คาร์นีย์เขาเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางแคนาดาครับวัย 59 ปีนะตอนนี้เนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเสรีนิยมของแคนาดาแล้วแทนที่นายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดที่ประกาศลาออกตั้งแต่เมื่อมกราคมที่ผ่านมาครับหลังครองอำนาจมานานถึง 9 ปีหลังจากที่คาร์นีย์ได้รับเสียงสนับสนุนแบบท่วมท้นเลยนะครับอยู่ที่ร้อยละ 85.9 ทิ้งห่างคริสเตียฟรีแลนด์คู่แข่งที่ได้คะแนนสนับสนุนอันดับ 2 ที่ร้อยละ 8 ไปเท่านั้นเองนะก็คือทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทำให้เขาเตรียมแล้วนะครับที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแคนาดาคนใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์
My government will put into action our plan to build a stronger economy
ที่แคนาดา กำลังเผชิญ กับสงครามการ ค้ากับสหรัฐครับ
and create new trading relationships with
คาร์นีย์บอก ว่ามาตรการตอบโต้ภาษีสหรัฐจะยังคงอยู่ต่อไปจนกว่าสหรัฐนั้นจะให้คำมั่นเรื่องของการค้าเสรีนอกจากนี้เขายัง
reliable trading partners.
ระบุด้วยว่ารัฐบาลใหม่ของเขาจะดำเนินแผนการสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขึ้นดังนั้นจึงต้องการพันธมิตรการค้าที่เชื่อถือได้ไปพร้อมๆกับการรักษาความ
There's someone who's trying to do the opposite. There's someone who's trying to weaken our economy. Yeah.
มั่นคง
Donald Trump.
บริเวณชายแดน แคนาดา
Donald Trump.
นอกจากนี้เขายังย้ำเรื่องที่แคนาดาจะไม่มีวันเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐอีกด้วยครับ
The Canadian government has rightly retaliated and is rightly retaliating with our own tariffs that will have maximum impact
สาเหตุที่ คาร์นีย์จะกลาย เป็นนายกรัฐมนตรีแคนาดาคนใหม่ก็เนื่องจากว่า พรรคเสรีนิยมยังคงอยู่ในอำนาจนะครับ
in the United States and minimum impact in Canada.
ดังนั้นเมื่อคาร์นีย์ขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคแทนทรูโดก็จะทำให้เขาได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนทรูโดไปด้วยเลย
Want our resources, our water,
อย่างไรก็ตามคาร์นีย์จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีแคนาดาก็ต่อเมื่อทรูโดลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการเสียก่อน
our land.
นอกจากนี้การเลือกตั้งทั่วไปแคนาดามีกำหนดจัดขึ้นในวันที่
And Canada never, ever.
20 ตุลาคมปีนี้ ดังนั้นเขาจะได้ดำรงตำแหน่งนายกแคนาดาต่อไปหรือไม่อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับประชาชนชาวแคนาดานะครับที่ต้องเป็นผู้ตัดสินใจกันต่อไปครับ
ย้อนกลับไปค่ะเมื่อครั้งที่คาร์นีย์เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งแคนาดาเขาเป็นผู้นำพาประเทศฝ่าฟันวิกฤตต่างๆ
We didn't ask for this crisis.
และในปี
The Canadians are always ready when someone else drops the
2013 เขากลายเป็นคนแรกที่ไม่ใช่ พลเมืองอังกฤษ ที่ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งอังกฤษนับตั้งแต่มีการก่อตั้งธนาคารแห่งชาติของอังกฤษขึ้นในปี 1694 การแต่งตั้งคาร์นีย์ให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งสองพรรคการเมืองในสหราชอาณาจักรหลังจากที่แคนาดาฟื้นตัวจากวิกฤตการณ์ทางการเงินในปี
So Donald Trump thinks he can weaken us with his plan to divide and conquer.
2008 ได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆค่ะ ก่อนหน้านี้พรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นฝ่ายค้านของแคนาดา หวังที่จะให้การเลือกตั้งเป็นเรื่องของทรูโด ซึ่งความนิยมที่มีต่อตัวเขาตกลงอย่างมาก จากปัญหาเรื่องราคาอาหารและที่อยู่อาศัยที่เพิ่มสูงขึ้น บวกกับการโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานในแคนาดาที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากค่ะ
การก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีนิยมของคาร์นีย์มีขึ้นท่ามกลางกระแสชาตินิยมที่เพิ่มขึ้นในแคนาดาครับหลังการเคลื่อนไหวของทรัมป์ทำให้พรรคเสรีนิยมมีโอกาสที่จะได้เก้าอี้สมาชิกรัฐสภามากขึ้นกว่าเดิมโดยผลการสำรวจความเห็นในช่วงที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าพรรคเสรีนิยมมีคะแนนสนับสนุนดีขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังการเคลื่อนไหวของทรัมป์ต่อแคนาดา
And now, as Canadians face from our neighbor
คาดว่าการเลือกตั้งที่จะนำไปสู่การกำหนดตัวผู้นำคนใหม่ของแคนาดา
an existential challenge, an economic crisis,
จะมุ่งเน้นไปที่ความพร้อมของผู้นำคนใหม่ในการรับมือกับสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์ครับ การขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแคนาดาคน ใหม่ของคาร์
And make no mistake,
นีย์ยังมีขึ้นท่ามกลางความท้าทายและความตึงเครียดทางการค้าหลังจากที่ทรัมป์ได้เลื่อนการขึ้นภาษี
your future is now
สินค้าหลายรายการจากแคนาดาและเม็กซิโก
in your hands. Merci, mes amis.
25% เป็นครั้งที่ 2 ออกไปอีก
Merci.
1 เดือนครับท่ามกลางความหวาดกลัวในวงกว้างเกี่ยวกับสงครามการค้าที่อาจจะแพร่ขยายออกไปมากขึ้นแต่เขาก็ขู่ว่าจะขึ้นภาษีเหล็กอลูมิเนียมผลิตภัณฑ์นมและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยนะครับในอนาคตครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ